สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดครูโพสต์ภาพวันวาเลนไทน์ที่โรงเรียนเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์แสดงความคิดเห็นและให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากหลังเฟซบุ๊กข่าวชาวบ้านไทยทีวีโซเชียลได้ออกมาโพสต์ภาพครูสาวท่านหนึ่งโดนนักเรียนติดสติกเกอร์ให้เนื่องในวันวาเลนไทน์งานนี้เต็มตัวคุณครูไปเลยทีเดียวน่ารักสุดๆขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ